เห็ดทั้งนั้นเลยเนี่ย สวยๆเนี่ย งามขนาดเลยนี่ดอกแข็งๆค่ะนี่ต้องเอานะนี่ลาวออกมาเลยเนี่ยเนี่ย เนี่ยงามๆมันสีนี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆงาม สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า Madam Hed Mushroom มาอีกแล้วจ้า Madam Hed เรามาจัดให้แล้วแน่เด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า <laughs> วันนี้บ่ลืมบ่ลืมคำคมประจำช่องตาของพ่อแม่พี่น้อง สิเว้าดูๆมันสิได้ชินเนาะจ้ะเนาะเฮาต้องมีเฮาต้องมีคำคมเฮาต้องมีเอกลักษณ์ของเฮาเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าโอเคค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ <coughs> เสียงแหบเสียงแห้งพ่อแม่พี่น้องเว้าผู้เดียวในป่ามวนฟินมวนมันงงในดงเห็ดดำพ่อแม่พี่น้องจักข่อยสิเก็บทางใดมันเต็มไปเบิดเลยพ่อแม่พี่น้องโอ้ย แบบข่อยสิพาหมู่เจ้าสวยเลือกได้คือเก่าหั่นล่ะมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโพดโพอยากฮ้องอยากกรีดดังๆอันแฟนคลับฝรั่งอันจากอันฟิลิปปินส์ว่าจังซั่นฮ้องดังๆให้ฉันแหน่ข่อยฮ้องเจ้าสิฮู้เรื่องอยู่บ่โอ้ยไปพ่อแม่พี่น้องจ้ามาบัดนี้ ลุยกันต่อเลยจ้า เราก็สิออนซ่อนน้ำแพทย์นั่นแหละแล้วว่าบัดนี้นี่แพทย์ก็มีอันช่องอันของอันภาษาอังกฤษก็บ่ค่อยได้เฮ็ดโอ้ยพ่อแม่พี่น้องจักมันสิหันไปทางใดแน่ๆเนาะจ้ะเนาะ ข่อยก็ ข่อยก็ไปบ่เป็นคือกันข่อยก็จักว่าสิเอาทางใดแน่ๆอืมมัน มันหลายทางหลายด้านเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า จักว่าสิเอาจักว่าสิงานจักว่าสิเอาอันเก็บเห็ด ในช่องเก่าจักว่าสิเก็บเห็ดในช่องใหม่ให้เขาเบิ่งจักสิเฮ็ดหยังแน่ๆจักสิหมุนไปทางใดข่อยก็งงเป็นไก่ตาแตกคือกันแหละบัดนี้ข่อยก็ได้อืม เอาที่แน่ๆก็เก็บให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งนี่ล่ะอันหมู่เจ้าฝรั่งหมู่เจ้าอยากเบิ่งก็คันข่อยมีเวลาข่อยก็สิไปเฮ็ดให้เบิ่ง เฮ้ย อยากแยกร่างได้เด้พ่อแม่พี่น้องเฮ็ดหลายๆจังซี่อยากตีลังกาเก็บเด้อื ตีลังกาเก็บใส่ซองนั่นซองนี่เห็นไหมให้เบิ่งอะนะ <laughs> พุ่นน่ะเพิ่นอิ้วไป อยู่ในดงเห็ดดำคือเก่านั่นล่ะ งงไปซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งที่มันแบบว่าหนักๆกว่านี้เด้อพี่น้องเด้อมันคักเถอะได้เห็ดนั่น มันไม่ใช่เรื่องมันบ่แม่นโอ๊ยนั่นน่ะเฒ่าบ่เอาดอก เฒ่าบ่เอาเด้อ ข่อยสวยเลือกได้นะ ข่อยนี่เห็นบ่เอาแบบนี้ เนี่ยเนี่ยเอาแบบนี้ไปเดี๋ยวสิพาไปเลือกเอางามๆเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า เก็บเห็ดเข้ากระตักกระตาก่อน ไป นี่ พุ่นนะโอ้ยเต็มอยู่เห็ดก็ได้ จะข่อยสิพาหมู่เจ้าเอาจังใดคนเอาจังใดมาย่ำใดก็โอ้ย ยังคักอยู่ยังสวยอยู่ นี่ยังยังสวยอยู่จ้ะ ยังพันแต่เท่าทิมนี่จากเนาะบ่ทันได้แบบว่า โอ้ยนี่เต็มอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่นนะเห็นบ่ ยังสวยเหมือนเดิมนะจ๊ะ ยังงามอยู่บ่ได้ว่าบ่งามได้นี่เนาะงาม เห็ดยังสวยอยู่จ้ะนี่อ่อนๆก็มีเห็นบ่ อ่อนๆสวยๆก็ยังมีอยู่ นี่ สวยบ่ล่ะมื้อเจ้าว่างามคักเด้อ นะเห็นบ่ ขาอวบๆอ้วนๆงามๆเนาะ โอ้ยจะสิเอาทางใด จัดมันก็มืดก็ค่ำและล่ะแต่ว่าก็อยากเก็บต่อ มาแต่ละเทือนี่เก็บแบบสาใจได้ได้พี่น้องนี่ แล้วก็เดี๋ยวก็หิมะมาเดี๋ยวก็ความเย็นความหนาวมาต้องฟ้าวเฮ็ดไว้คลิปนั่นมันมีเห็ดต้องเก็บไว้ มาเก็บไว้ ถ้าลงให้พ่อหมูเจ้าเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ หมูเจ้าก็สิ ได้มีคลิปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าป่าเห็ดมันอยู่ไกลมาดามมาแต่ละเทือคือที่แพทย์เคยบอกบ่ปิดบังเด้อพี่น้องแพทย์เป็นคนอย่างสี่บ่ปิดบัง มา มามือเดียวนี่แหละแต่ว่าเก็บ เฮ็ดคลิปอัดคลิปไว้หลายๆเพราะว่า เจ้าสิโทษมาตีอันขับรถ อัน ร้อยกว่ากิโลเจ้าสิโทษมาตีเฮ็ด ขับรถมาอันค่าน้ำหมอกน้ำมันเจ้าสิมาตีอันเฮ็ดฮาลาคลิปจะเจ้าก็เมื่อ มันบ่เฮ็ดบ่ได้แล้วน้ำมันก็แพงเนาะ อีกอย่างหนึ่งผู้ใดล่ะสิขับรถมาเสมอมันบ่ มามันก็ต้องเฮ็ดอัดคลิปไว้หลายๆแล้วก็เอาตัดต่อลงให้หมู่เจ้าได้เบิ่ง คนเฮ็ดคลิปเขาก็จังซี่ล่ะพี่น้อง เนาะแต่ว่าคันปลาอยู่ติดบ้านเออจังซั่นน่ะไข่อยู่ถ้ามีปลาติดบ้านเนาะเฮ็ดได้อยู่ อันนี้เฮ็ดบ่ได้เด้อจ้ะเด้อแพทบ่มีปลาติดบ้านนะคะแพท อัน มีแต่ปลาใกล้ๆบ้านจ้ะ นี่ มาแต่ละเทื่อเฮาก็ต้องเฮ็ดไว้จังซี่ล่ะ เห็นบ่งามขนาดเลยเนาะอู้ผีเป็นพืชอยู่เจ้าเจ้าสิเอาแบบไหนคะเนี่ยอุ้ย จะโผดโพดแล้วเนาะเฮ้ยเห็ดอีหยังจังคักจังแหน่แท้หึ เห็ดอะไรเนี่ย คือคักแท้ โผดโพบักโม่บักแตงแท้หึเน่า บ่เอา สิเอาแต่งามๆเด้ สิสวยเลือกได้นะคะตัวนี้งามอยู่นี่นี่ยังแข็งอยู่นี่เอาอยู่ โอ้ยว่าไปว่ามาเห็นบ่ เลอะออกแล้ว ล่มตีขึ้น โอ้ยมาเจ้าเบิ่งที่ละนี่ เห็ดทั้งนั้นเลยเนี่ยสวยๆเนี่ยโอ้ งามขนาดเลยนี่ดอกแข็งๆนี่ เอาได้เบิดนั่นล่ะอืม อืมอืม ว่าเลือกเอางามๆเนาะ ตากแห้ง ขาสั่นๆก็สร้าง แต่ว่างาม ขาเหี่ยนๆเนี่ยงามคัก เนี่ย สุดยอดความงาม พุ่นนะเว้ยโหดแล้ว น่าจะเนาะ พุ่นนะมีแต่ดอกใหญ่ๆมีแต่ดอกใหญ่ๆสวยๆเก็บขามไปขามมาแล้วข่อยก็งงคือกันแต่ข่อยจะเอาทั้งใดก่อน เป็นล่นๆอยู่ <laughs> เฮ็ดหลายจ้ะพี่น้องสวยเลือกได้เขาว่า นี่แหละคนสวยเลือกได้จ้ะนี่ เห็ดเต็มป่าอยู่ อยากพาหมู่เจ้ามาเก็บน้ำเด้พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ มันจะเนาะ เพียอุ้ยบ่เอาบ่ได้นะคะนี่ต้องเอานะนี่ลาวออกมาเลยเนี่ยเนี่ย เนี่ยงามๆมันสีนี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆ เพีย พี่อุ้ยหมูเจ้าเบิ่ง ปาด โอ้ยงามกระดอกกระเดีย แน่โอ้ยเพีย อุ้ยสุดยอดความงาม พุ่นนะทั้งพุ่นอีกพุ่นนะเฮ้ยจะสิเก็บทางใดเนี่ยเนี่ย <laughs> อิ้วมาดามเราหัวหล่อเห็ด เราหัวหล่อเพราะว่าเรางงในเห็ดจ้ะ เรางงมากเลย งง นี่นะเขาเอิ่นว่ายืนงงในดงเห็ดดำ นั่งงงในดงเห็ดดำบ่แม่นยืนนั่งเก็บจ้ะ นั่งนั่งงง เพียงามขนาด ตอนหนานะงามค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเก็บตอนหนาพุ่นนะเต็มอยู่ เจ้าเบิ่งข้างในมีแต่เห็ดเด้อนั่นแต่ว่าบ่พาเก็บบ่บ่พาเขาไปเก็บได้ข้างในนะเพราะว่าอย่างมันมันมืดจ้ะไม่เอานะคะ มันมืดพาเก็บนอกๆนี่แหละจ้ะ โอ้ย จักว่าอีหยังข่อยละงง <laughs> เพิ่นงงในเห็ดจ้ะ งงมาก ดอกอ่อนๆ ก็เริ่มอันนี้แล้วเด้อ โอ้ยเน่าแล้วจ้ะเน่า มาเจ้าเบิ่งทีละคุณนะเป็นตับๆเนาะเป็นตับๆเป็นแพร่ๆเลยนะ งามขนาดเลย เฮ้ย โผดโผดโพ โผดโพบักโม่บักแตง เลือกเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันก็งามงามอยู่นั่นแหละแต่ว่าเลือกเอาที่แบบงามที่สุดน่ะนะ อันนี้เถาแล้วบ่เอา โอเคจ้ะ ตัวนี้ยังสวยอยู่เอาได้ ดอกนี่ก็งาม ก็งาม พี่ <laughs> สุดยอดอีหลีจ้ะพี่น้องเอ้ย เห็ดเต็มป่า เห็ดล้นป่าพุ่นนะ ไปไปเก็บกันต่อเลยจ้ะสิเดี๋ยวฝ้าวเมื่อสิผ้าเมื่อละละ มันมันเริ่มมืดแล้ว มันอยู่ในป่าผู้เดียว เขาเจ้ามากับมาอามาเก็บอยู่นั่นแหละมีคนมาเก็บอยู่แต่ว่าเขากับเจ้ากับเก็บแล้วเขาเจ้ากับไปเองสินะเนี่ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสิได้พามาเก็บอีกบ่ปุ๊ เห็ดแต่ว่าเห็ดมันยังพอเลือกได้มันยังงามยังหลายอยู่พุ่นน่ะเต็มอยู่เห็นบ่มีแต่เห็ดก็เห็ด เนี่ย เห็ดทั้งนั้น สวยๆทั้งนั้นด้วย บ่แม่น ว่าบ่สวยแบบสวยเลยจ้า เห็นบ่ โอ้ยน่ะเละจ้ะ เละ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  จะเอาได้บ่ได้อยู่จ้ะ ตอนนาน่ะเต็มอยู่พี่น้องมีแต่เห็ดก็เห็ดเด้อ ส่งเละๆบ่เอาดีกว่า มันส่งเละๆจ้ะไม่เอานะคะ ไปเอางามๆเนาะ เก็บให้เขากระตาก่อน เมื่อกี้นี่ กระตามันหนักแพทย์บ่ถือไปจับโยน โยนเห็ดมา <laughs> เจ็บเลยโยนโยนเลย สุดยอดความงาม ของเห็ดในกระตา เดี๋ยวสิ ให้เบิ่งน้ำดอก นกก็จะห้องดีดี สวย เจ้าเบิ่งเห็ดในกระตาข่อยพุ่นนะพี่อีก บ่เมื่อจังได้หล่นแล้วหล่นอีกสองกระตา <laughs> โผดเนาะ เพียอีกเดี๋ยวไปเหลือเก็บเอางามๆนี่ละ เก็บผ้าเมื่อไรแล้วเก็บ นี่ก็พอแล้ว จนเต็มสติงเลยมันนี่แบบหล่นเลยเนาะ เต็มสติงแบบล้นๆเลยจ้ะ เอาดอกอ่อนๆนะจ้า ดอกอ่อนๆนะคะ บ่ได้ไปทางใดได้พี่น้องนี่มื้อนี้ที่มามันบ่เก็บเวิ้งนั่น <laughs> เก็บเวิ้งนั่นเลยเอาแต่ดอกงามๆแล้วก็เข้าไปมุมนั่น แล้วก็อ้อมมานี่นี่แค่นี้เองจ้ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ไม่ได้ไปไหนเลย ซ้ำนี่ก็เก็บบ่หวาดบ่ไหว ซ้ำนี่ก็ยังเต็มสองกะตานะอืม บ่ทันได้ย่างเข้าไปอันโซนเก่าที่มาเที่ยวก่อนบ่ทันได้ไปซ้ำ บ่แม่นเราเฒ่าทิ่มเบิดแล้วบ่ ว่าสิย่างไปอยู่ก็คือสิ เที่ยวนาพุ่นล่ะถ้ามีโอกาสได้มาเนาะ ก็เป็นคนจะเป็นคราวหน้า เที่ยวนี้บ่ได้แล้ว มันบ่ไหวแล้ว โอ้ย เที่ยวนี้ก็แค่นี้แหละพอแล้ว อืมอ่อนๆเลยจ้ะนี่ อ่อนๆเนาะ มาดามก็เริ่มหิวนำแล้ว หิวข้าวนำ อวบ สวย ดอกอ่อนๆนี่ เอาไปใส่ยำ <laughs> ยำ มันมีเห็ดไอ เก็บเห็ดอัน เขาเอิ่นเห็ดอหย่างอันเห็ดดอกกระหล่ำไว้อยู่เดี๋ยวสิไปย่ำใส่กันจ้ะ มีเมนูอีกเมนูหนึ่งแล้วยำ เนาะ ยำเห็ด ห้อยเขาเจ้ามาเก็บ มันก็เหลือแต่ดอกงามๆคือกันผู้ใดก็ได้เนาะ ก็เหลือแต่ดอกสวยๆจ้ะ บ่ว่าไผล่ะเนาะ ผู้ใดก็ต้อง เลือกเอาแต่งามๆแหละ สวย อืม ราขึ้น ไม่เอาราขึ้น สวยๆ บานดอกไม้ ได้บ่นี่ ได้พอได้อยู่ เก็บกองไว้เดี๋ยวค่อยมาเก็บใส่กระตา อืมไม่เผ็ดดอกนี่ แบบใหญ่เลยเนาะ ปาดมึงตีละพี่น้องจ้า กลุ่มนี่ก็งาม บ่เอาทั้งเบิดดอกเด้อ <laughs> มันก็สิเละสิหยังแน่เนาะ เลือกเอาแต่สวยๆจ้ะ มาดามก็เว้าอยู่นี่แหละเพราะว่าย่านพ่อแม่พี่น้องบ่เข้าใจเพราะว่ามีตลอดเลย ทั้งๆที่แพทย์ก็เว้าในคลิปแพทย์บอกแล้วว่าเห็ดมันเละเฮาต้องเลือกเอา คือบ่เก็บให้เบิดแน่เห็นว่า ผัดสิเว้าขึ้นก็ได้ก็ยังว่าเห็ดมันเละข่อยก็เลือกเอาแต่งามๆแม่นบ่ล่ะพี่น้อง เอาล่ะพ่อซ้ำนี่ล่ะถ่ายให้เบิ่งซื่อๆได้อบัด พูดนะ นี่เฮาเห็นบ่เฮาก็สวยเลือกได้นี่เฮานี่อยากเลือกเอาแต่แบบเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ยเห็นบ่ งามกระโดดเนาะ พอพื้นเห็ดถุนโอ้ย เต็มอยู่พุ่นนะดำคือมืออยู่มันเทาแล้วดำๆแบบนั้นเทาแล้วจ้ะ เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องสรุปผลงานวันนี้สำหรับคลิปนี้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องจ้า เนี่ยงามบ่ เห็ดยังสวยงามเหมือนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องจ้า สวยมากขอบอกว่าเห็ดยังสวยงาม สวยและยังเยอะเต็มป่าเหมือนเดิมพ่อแม่พี่น้องถ้ามีโอกาสสิพาพ่อแม่พี่น้องมาลาวเอาไม่นั่นล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะรู้สึกว่าเห็ดก็ยังยังสวยเต็มป่ายังเลือกได้อยู่จ้ะพุ่นน่ะเน่าถิ่มอันซุ่มเน่าซุ่มที่แพทเลือกเหลือเลือกแล้วเนาะอันนี้แค่ส่วนหนึ่งเศษส่วนหนึ่งของจุดจุดนี้แค่นั้นเองมื้อนี้บ่ได้ไปใส่คือที่แพทบอก แค่นั้นเองวนไปหันมานี่แค่นี้เองแค่เนี่ยบ่ได้กว้างได้พี่น้องแค่มองนี่แล้วก็มองหันมุมนั่นแล้วก็มุมนั่นแล้วก็มาจุดนี้แค่นี้เองพ่อแม่พี่น้องจ๋าเอาเว้าแข่งกันเฮานกจ๋าเอาข่อยสิเมื่อแล้วล่ะเจ้าหนวกหูข่อยแม่นบ่ ไปละจ้ะอยู่ดีไม่แห้งสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้ดูสิคะหมานไม่หมานนี่นะพ่อแม่พี่น้องคลิปมื้อนี้นี่ ของมื้อนี้บ่แม่นคลิปมื้อนี้ของของวันนี้เห็ดรวมทั้งหมดของวันนี้ที่เราเก็บเนี่ย สองกระตาพ่อแม่พี่น้องไปตากกันสิได้พ่อพ่อสิบถุงอยู่ดอกมั้ง <laughs> พ่อแม่พี่น้องจ๋าโอเคจ้าพ่อแม่พี่น้อง เฮงๆรวยๆสุผู้สุคนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้ MADAM HED แล้วก็ MADAM HED MUSHROOM แฟนเพจน่ารักที่สุดเบิ่งใน YouTube แล้วก็ไปเบิ่งในแฟนเพจอีกคือเก่าเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องน่ารักมากจ้าขอบคุณหลายๆจ้ะกำลังใจที่แสนอบอุ่นและคอมเมนต์ที่น่ารักนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าจ้ารักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้าบ๊ายบายนะคะพ่อแม่พี่น้องจ้ามามาแบกเห็ดซอยข่อยเด้อ